แล้ว
สวัสดีครับ
ยัง
อย่าง
เอาใช้ Wi-Fi เหรอคะ
เออครับ
อ้าว
เปลี่ยนเป็นเน็ตผมด้วย
เธอได้ไหมอ่ะเขาเห็นไหม
เปลี่ยนเป็นเน็ต
โอ้ยนี่ไงหนึ่งคนสวัสดีครับ
พี่พี่เปลี่ยนเป็นเน็ตผมด้วยหน่อยได้
เปลี่ยนเป็นอะไรนะ
เน็ตเป็นเน็ต
อ่านอ่านลองเปลี่ยน
ขอโทษนะครับพอสมาแล้ว
อุ้ยสองพันเลยอ่ะ
อุ้ย ไวมากสามพันแล้ว
อู้สามพัน
สามพันแล้ว
สวัสดี
สวัสดีครับ
สี่
ครับ
ทุกคน
สวัสดีครับ
พันแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็ อี พี แปดนะครับทุกคน
ใช่ครับโต๊ะสั่นด้วย
เราก็จะมาพูดอุ้ยขอโทษเอาคางกดโต๊ะอยู่เมื่อกี้ เราก็จะมาพูดถึง
ฮัลโหล
อี พี แปด
ไลฟ์ตอนนี้พิเศษมากครับ
ประจำ
ไม่คืนนี้ไง อี พี แปดเราก็จะแบบมาลุ้นกันว่าจะหวานหรือว่าขม
อ่า
หวานแล้วเป็นแฟนก็ต้องหวานสิ
หวานเจี๊ยบ งงมาก
อ่า
อะไร
เป็นแฟนเราด้วยเป็นแฟน
แต่เราก็
เอ่ย
ใช่เพื่อนแฟนกันหวานแน่นอน
เราใช่ปะ
แค่ที่แกงเป็นซีรีส์โรแมนติกครับ
ใช่ครับ
โรแมนติกจริงโรแมนติกเกินโรแมนติกจนน้ำน้ำตาลมดทุกอย่างคือรวมอยู่ตรงนี้หมดแล้วค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกครับ จะหวานหรือขมมาฮะ
โอ
ต้องไปลุ้นกันคืนนี้นะ
้ ให้หวานหน่อยได้ไหมล่ะ
ฮะ
ให้หวานหน่อยมัน
ก็เราหวานแล้วไง อี พี ตอน
มันยังหวานไม่พอ
หวานไม่พอ
มันต้องสุดกว่านี้
ตอนนี้เยเลียนจะมองบนแล้วนะ
เออ
เพราะว่า ขอโทษ
<laughs>
อาจจะเร็วไป
你好
นี่หอ
你好
你好
หวานมากหวานนะหวานนะ
明天见。อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เออ
今天见
我饿了
ใช่ ไม่ใช่明天见晚上见晚上见
หวาน
อยากดูแล้วผมก็อยากอุ้ยค้างสั่น
เอาวันนี้ตอนเย็น
น่าดูมากครับ
เอาสองอันได้
เออจะบอกว่า อี พี นี้มีคนเป็นแฟนกันใช่ไหมครับ
你好
แล้วอีกคู่หนึ่งล่ะจะเป็นยังไงเอ่ย
เอออีกคู่หนึ่งจะเป็นไงหน้าเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ขอ ขอความสัมพันธ์เราจะเป็นยังไงต่อ
มันจะดีหรือเปล่านะมันจะดีหรือ
เออ
มันมันจะหวานใช่ไหม
เออมันจะหวานหรือขมหรือเปรี้ยวดีนะหรือจะอะไรดีนะ
มันเค็มไหม
อาจจะเค็ม
รู้ว่าเรียนที่รักเธอก็คงไม่
หรืออูมามิหรือเปล่า วันนี้เพลงวันนี้เพลงเราต่อไปออกเจ๊
ไม่ชอ
ชอบจริงเหรอ
บ
เพลงวันนี้เพลงคู่ออกเฮ้ย
เออใช่
ใช่วันนี้เพลง
ไว้เธอหลุด
ใช่
กูออก
spoil ไว้แต่แล้วฉันไม่ได้ spoil นะคะ
แต่ไม่ได้บอกว่าพูดไง
ก็มีเพลงคู่ที่
อ่า
เอ็ม วี มีสองคน จะเป็นเอ็มวีคู่กัน
ใช่เป็นเพลงที่ เอ็ม วี มีสองคน
ใช่เป็นมีสองคนก็เลยเรียกว่าคู่
ใช
ใช่
่
พี่
แล้ว
ใช่
พี่ครับฝากอุ้ยพี่เอฟเขียนอะไรมา
ครับ
อะไรอ่ะ
พี่เบียดปะ
ใครนะ
โอเคไม่ใช่อะไรกูผิด
ต้องหาคำอื่นมาแทนคำไหนที่แทนคำว่ารัก
วันนี้นะครับธีมชุดของเรานะครับผมสองคนข้างหน้าจะเป็น
มีอะไรติดฟันไหม
ไม่มี
ธีมโดเรมอนนะจ๊ะส่วนข้างหลังก็จะเป็นธีมอะไรนะวันนี้
ข้างหลังเป็นเป็นพัดลมกับลมครับ
มามา
อ่า
ใช่เป็นลม
อันนี้เป็นพัดลม
เนี่ย
อันนี้เป็นพัดใจ
แต่ว่าใบหาย
ไปอยู่ในห้อง เป็นไรเป็นไร
บินเนี่ยธีมบิน
ไม่ให้ให้เดาเพราะว่าไม่มีใครดูออกเออเลิศเกิน
นี่พัดลมเป่าพัดลมเป่า โอ้โหแรงแรง
เป็นลม
แรงไหม
โอ้แรงจริงแรงจริง
โอ้โหแรงแรงโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
เห็นไหมหัวคิงสะบัดเลย
เดี๋ยวนะหนู แล้วคืนนี้เราจะได้เจอกันไหมอ่ะ จะมีใครมาดูแค่ที่แกงหรือเปล่านะ
จริง
ใช่ไหมนะ
เออมีใครมาดูหรือเปล่านะจริงๆอ่ะ
จะมีใครมาเจอไหมนะ
กิจกรรม outing มันจะแบบว่าเออมันสนุกประมาณสี่ทุ่มอะไรเงี้ยสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งอ่ะเราก็ดูแค่ที่แกงได้
ใช่
ใช่ไหม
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 ฉันรอดูเลยค่ะ
ใช่ไหม
เออ
ฉันจะรอดูแกสองคนสี่คนเลยค่ะ
อ่า
<laughs> แต่ว่า จะบอกว่าเรื่องแค่ที่แกงนะมันสนุกกันเรื่อยๆจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ยิ่งเข้มข้นขึ้นไปทุก อี พี ทุก อี พี ก็ตอนนั้นอะไรนะที่เรา spoil วะ อี พี สองที่สุดอะแต่ว่าก็
อ่
อ้
ยังไม่บอก
า
า
ยังไม่บอกยังไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกแต่อีพีแปดก็หนุก
มีคอมมีคอมเมนต์นะมีคอมเมนต์นะบอกว่าอยากว้าไปสิบสองเลย
ว่า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
แต่ถ้าเกิดเราไม่ดูแบบว่าไม่ดูแปดเก้าสิบสิบเอ็ดจะไม่รู้เรื่องไง
ใช่เราก็จะไม่ฟินเราก็จะไม่ฟิน
อ่าใช่แล้วเราก็ต้องดูหนึ่งสองสามอีกรอบหนึ่งด้วย
ใช
เอ้าพี่หลุยไปไหนเนี่ย
่ เออพี่หลุยไปไหนอะ
พี่หลุยยังไม่มา พี่หลุยน่าจะแบบอิสอิสอยู่
โอ้ย อะไรอ่ะ
ทำไมเบื่อแล้วหรอ เจอพวกเราห้าคนแล้วเบื่อแล้วหรอ
อ้าวเวงอนซะแล้วงอนด้วย
ฮะ
อืม
อืม
ถ้างอนแค่ไหนแบบคืนนี้ต้องดูนะ แค่ที่แกงอ่ะจะได้หายงอน
โอ้ยโอ้ยจับมือทีนึงโคตรดี
Yeah
คิมิโนโตะ น้องหมู
ลมแรง
น้องหมูน้องหมูหันมาหน่อยน้องหมู
มามาแล้วครับ
น้องหมูมีคนเรียก พวกแกเห็น
นี่คิดถึงโปเต้ประยศ
ก็อ้าว
เยอะ
คีนซีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบขอบคุณแทนคีนด้วยครับ
อ่าคิดถึงครับ
ได้ไหมได้ไหมคะ มันจะเรียวไปไหมคะ
ตอนนี้นะครับมี
เจ๊
ชิลเกิน
กับข้าว
เจ๊จะกินเลยเหรอ
เจ
อีโชว์เลยค่ะจะแบบ
โอ้ย
โอ้ยหิวอ่ะ
หิวอ่ะ
จริงๆอ่ะเพลงเพลงเนี้ยเพลงเพลงที่จะออกคืนเนี้ยเอ้ยออกคืนนี้ปะ
ออกคืนนี้
แน่นอนจอด
ออกคืนนี้
เอาดูนี่ใช่ปะไม่ได้
ออกคืนนี้
spoil ใช่ปะ
มีลงโพสต์แล้ว
โอเค คือเพลงของคืนนี้มันเป็นเพลงหนึ่งที่ผมหลุดในไลฟ์บ่อยๆ
เราเดี๋ยวเรา
เพลงมันดีเกินไงเธอก็เลยทำอ่ะมันติดหูอ่ะ
มันเป็นมันเพลงที่แบบว่าทำที่แบบว่าตื้อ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  อ่างงอะดิ
งงครับ
ฉันเคยเปิดให้เธอฟังแล้วไม่ใช่หรอ
เคยเคยก็ก็ทำเป็นแบบว่าไม่รู้เรื่องไง
เคยฟังแล้ว
แต่ว่าเคยฟังไม่นานมาก
อ่า
ใช่เดี๋ยวหลุด
แต่ฉันชอบ
เพลงไหนชอบเพลงไหนชอบเพลงไหนชอบเพลงไหน
แค่ที่แกงครับด้วยเด็กที่รักนี่
อ่า แต่เขาบอกในเพลงเพลงชื่อแบบพี่อยากแกง
เธอก็คงไม่ชอบ
อ่าพี่อยากแกง
ฉันอยากได้ยินพวกเธอร้องพร้อมกันน่ะ
มาเดี๋ยว
มาเด็ก
ให้ซีให้ซี spoil ท่อนฮุกเพราะว่ามันมันเพิ่มจะที่รักกันสักทีลองเลย
รัวเรียกที่รัก
ว่า
ใจรักกันสักที
จบ
เฮ้ย
นี่
นี่
เฮ้ยเสียงสวรรค์หรือเปล่านี่
ผมฝึกร้องมานานเลยนะฮะ
แค่แบบ นิดเดียว ท่อนฮุกท่อนฮุก
อ๋ออืม
เลยกินอืมอืมอืมอีอีอี
เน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 เอเอาไปแค่ทำนอง
อ่
อ่
ไป
า
เป็นเพลงคู่ที่หมายถึงว่า
า
เอ็ม วี
เอ็ม วี ใช่
แล้วมีอันนี้ไหม
เอ็มวี คู่ครับ
เออ
อืม
ฮะ
ไอไอไอที่ไอที่เสียงอ๋อเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีนั้นยัง เอ้ย
เอ้ ยแต่อันนั้นเพอจริงครับ
ไม่ ได้ได้ยินเสียงอะไรบ้างครับเมื่อกี้เมื่อกี้เสียงนก
ไอ้นกเป็นเป็น
เสียงแมงวีเสียงแมงวี
ไม่ไม่
นกฮะ
แมงวัน
เรา เออดูเอลซ่าไงมันก็
ไม่ต้องกลัวฉันก็เดินหนีบ่อยดู spoil อ่ะ
เราไม่หลุดไม่ได้หลุดไม่ได้หลุด
พี่ครับอ่าน อ่าน
ได้ครับ
คอมเมนต์ให้หน่อยไหม
มีคนเรียกคีนอ่ะ
อยากฟังแล้วคีนโอลีบู Hello from Mexico
ฮัลโหล
ฮัลโหล
Hello
ห้าห้าห้าสองห้าห้าสองสอง
ไอ
ไม่ต้องขนาดนั้นน้อง
หกหกสองหกอ๋อ
Are you dinner already?
อุ้ยพี่ป้องสวัสดีครับ
พี่ป้องพี่ป้องพี่ป้องสวัสดีครับ
โอ้ยพี่ป้อง
อ๋อพี่วองสวัสดีครับ
ซี
แม่มา
ซี
ซีเข็น
ซีเข็น
ซี
น่ารักจังเลยคีนน่ารัก
ขอบคุณครับ
คีนอยากดูแล้วค่ะ
อยากดูเหมือนกันนะ
น่าดูเหมือนกันครับคืนนี้กะว่าตอน outing กันกินข้าวไปแล้วจะตั้งนั่งดูไปเพราะว่าอุ๊ย
อ๋อ can you speak English ไหม
Okay I speak English a little bit เออ I think นะ I will
อีอีอีเดียว
อีเดี๋ยวอีเดี๋ยว
อีเอ้ย sorry เจ็บไหมนะ
คือ
ไม่
โดนเลย
I will I แบบว่า
เจ็บจ้ะ
I think ว่า I จะแบบ eat ข้าวไปแล้ว I ก็ดูซีรีส์ไปหลังจากนั้น I ค่อยไป enjoy กับ
เออ I hope you enjoy my series นะจ๊ะ
ใช่
เธอฉันอยากรู้อ่ะ
Yes
ว่า
ว่าเธอสี่คนเนี่ยร้องให้ฉันฟังกี่โมงอ่ะ
เอ้ย ขอโทษ
เพลงอะไร
อ๋อ
ลืมเลย
เอาเอาเอาเพลงอะไรพี่เพลงอะไร
โอเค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 
รู้ว่าเรียก
เหรอ
หนึ่งสองสาม
เพลงไหนเพลงใหม่
รู้ว่าเนี่ยเพลงใหม่ไม่ปล่อยไปใช่หรอ
รู้ว่าเรียกรู้ว่าเรียก
หนึ่งสองสาม
เออ เต้นด้วยเต้นด้วย
รู้ว่าเรียกที่รักเธอก็คงไม่ชอบ ต้องหาคำอื่นมาแทนคำไหนที่แทนคำว่ารักเอาชื่อพี่เข้าไปแทนที่รักก็คือที่แก อยากเป็นที่รัก
แต่คงเป็น
ได้แค่ที่แก
เย
เป็น something like this
้
อ่
Yes
Yes yes
ครับ
า
yes ใจจะยังไง
เฮ้ยเขามีคำถามนะ ลองลองกดดูคำถามไหม
ไหนดูสิ
The question
คำถามจากทางบ้าน
หวานเหอะ
หวานใช่หวาน
พูด
หวานแน่นอน
เถอะขอเถอะ
หวานเหอะใช่ พวกคุณรู้สึกอย่างไร หลังจากเข้าร่วม จี เอ็ม Voting
outing outing ไม่ใช่
Outing
เขาเขียน voting
จี เอ็ม ทีวี
จี เอ็ม เอ็ม ที วี Outing
outing
อ๋อ เออว่ะจิ
อ๋อ
ที วี
เออเออว่ะเออว่ะมันคือวีเออไปอ่านรวบกัน
โบโบโบติ้ง ไม่เป็นไรครับ
สนุกครับ สนุกครับ
สนุกครับผมปีแรกด้วย สนุกมาก
เป็นไงตื่นเต้นป่ะปีแรก
อ่า
ตื่นเต้น
อ่ะ เธอรู้ป่ะว่าปี
ทำไมปีสอง
ปีแรกฉันฉันไม่รู้อะไรเลย
ปีปีแรกคือปีที่แล้วป่ะไม่ใช่
ผมก็ไม่รู้อะไร
ไม่ใช่
เลยครับ
ก่อนหน้านั้นก่อนโควิดสิ
โควิดซี
โควิซี่
ปีแรกผมจะผมแต่งแต่ง เกาหลีมั้งพี่แต่บังเอิญ
ใช่ใช่ คือแบบตอนตอนทันมาครั้งแรกก็คือเหมือนไม่รู้อะไรเลยแล้วเขาให้แต่งเป็นธีมนอนหนูชุดนอนมาเลยค่ะ ฉันเจอเธออยู่
เป็นไรเป็นไร
อย่าหัวเราะ
หืม
หลบไปหาว
เป็นไรเป็นไร
ฮะ
พี่เป็นไรตอนนอนหนู
นอนหนูก็คือ
นอนหนูเป็นไร
ติม
เธอเป็นโดมิเอ้ยไม่ใช่เธอเป็นอะไรนะ
ตอนแรกเลยเหรอนอนหนูอะ
ที่เราเจอกันน่ะนอนหนูอ่ะ
นอนหนูนอนหนู
โนอาเรือโนอา
ในโดเสาร์เหรอ
ไม
ไม่ไม่เอา
ไหน
่
มันเป็นน้องหนูได้ไง
เอาจริงปีแรกของเธอแต่งเป็นอะไร
เอาติง
เอา
โดมิตะปะ
แบบนอนหนูอะ
นั่นแหละเป็นไดโนเสาร์
อืม ชุดนอน
ชุดนอน
ปะ
ผมไม่รู้ตอนนั้นผมแต่งไดโนเสาร์อะผมจำได้
จำบ่ได้
อ่า
ใช่ไปเชื่อมโยงยังไงไม่รู้แต่ตอนนั้นมันได้จำไม่ได้เหมือนกัน
โนซอรัสปะ
เออโนซอรัสสักอย่างหนึ่ง
เออ ชิลนั้น
เลิศเกิน
คิวตี้
เอาละเอาละเอาละ
จูน
น้องคีนเขาไม่ได้ใส่ชุดนอนนะครับเขาเป็นใส่ชุดพัดลมนะครับทุกคน
ใช่ครับ
มันคือชุดนอนพี่
เอ้ย
คือตอนแรกอะ
นอนตากลม
ตอนแรกกะว่าจะแต่งอะไรไปให้มันมันให้มันเข้ากันดีแล้วซีกับคีน
อืม
นึกสิ่งที่ออกตอนแรกก็คือชุดนอนมันเป็นลายเดียวกันลองดู
อืม
งงมากนี่เธอนัดกันมาเห
นี่ฮะ
เฮ้ยอวดอวด
รอ
ใช่แล้ว
อวดอวดลมหน่อยอวดลมหน่อยฉันชอบลม
อวดลมแล้วหลังจากนั้นอ่ะอ่ะอ่ะเข้าปาก
อืม อยู่ห้องเดียวกันไม่พอชุดนอนเดียวกันอีก
เบื่อเว้ย
เบื่อเว้ย
หวานเกิน
ธรรมดาครับ
เดี๋ยวสาววายอย่าเพิ่งปีนค่ะ
เขินไปแล้วตอนนี้ เรื่องแบบว่านั่นแหละพอคิดคิดชุดนอนเสร็จปุ๊บแล้วมันจะธรรมดาไปก็เลยนึกไปนึกมาเราก็เลยทำเป็นพัดลมเพดานที่มันไม่ติดพื้น
อ่า
อ่า แล้วไม่รู้ว่าให้ซีทำอะไรให้ซีเป็นลม
เข้ากันได้ดีครับ
จริงครับ
นี่เป็นลมฮะ
พัดลมกับลม
แล้วของเธอเป็นอะไรกันอ่ะ
เพราะฉันเป็นเอ่อ
ผมเป็นอ่า
จากเรื่องโดราเอมง
ใช่ครับผมเป็นใจแอนนะครับส่วนอาชีพเป็นซูนิโอนะครับเดี๋ยวเราจะบินให้ดูนะครับมาหนึ่งสองสาม
ทำไมฉันเห็นบริจาคเว้ย
เอา
ตัวไหน
ขอโทษ
นี่ครับผมบินได้จริงๆนะทุกคน
ไปเลยใจแอน
เออซูนิโอคุง
ลุยเลย
อุ้ยอุ้ย บินโคตรไว
เขาดูสนุก
สนุกครับอันนี้สนุกจริงจะลองหมุนเล่นดูดิ
ลองเลยลองหมุนดิ แทง
ใช่ครับคือ
แทงแทงแทงหัวเลย
ผมมันไม่ยอมแบบ
ทุกคนดูนะแทง แทง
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 แทงหัว
แทงหน้า แทงแทงอุ๊ย
โอเคเพราะว่าเดี๋ยวมีสารมาแล้วว่าเราต้องไปร่วมกิจกรรม outing นะคะงั้น
อ๋อเหรอ
งั้นเอางี้พี่ว่านะเราแบบมาให้สามคำแบบ
โอ้
spoil ให้แฟนคลับดีกว่าว่าคืนนี้อะไรดีสามคำ
อ่า โคตรหวานฉ่ำ
อ่าถึงละ
ยังไงสิ
อืม อ่ะคุณคุณคุณ
อะไรกันนะ
อะไรกันนะ
พี่มิวก่อนพี่
อะไรกันนะ
เธอก่อนเลยฉันจะปิดท้ายค่ะ
มิวก่อน อ้าว เอ่อ เป็นได้ไหม
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมันมันสื่อถึงอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย
แบบว่า
ทำไมเขาดูมีสาระสุดเลย
เป็นเป็นเป็น
มันจะจะยังไงนะมันจะยังไง
เป็นไอดอลไงเป็นไอ
ดูแบบ
นะ
ดอลไง
ดูแบบเข้าแบบเส้นเรื่องสุดละ
โอเคเดี๋ยวเราจะไป outing กันสำหรับของหนูนะคะสามคำก็คือลำใหญ่มาก
อ่า
อันอันนี้
เป็นสาบความรัก
โอ้โห
อัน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 นี้คือจากพี่เนตรหรือว่าจากพี่มิว
มิวพันษาค่ะ โอเคบ๊ายบายเดี๋ยว
โอเคอย่า
บุย
เราไป
อย่าอย่า
บุยบุยบุย
ร่วม
อย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
โบริบู
Hollywood
เดี๋ยว
ซีรี
ซี
Series
ส์ อีพี
อีพีแปดนะ
อี พีแปด
เดี๋ยวพวกเราเข้าไปส่องนะ
ครับผม ขอให้แสนขึ้นนะครับวันนี้
ถ้าแสนขึ้นคินจะทำอะไรเอ่ย
เอ่อเอ่อ
เซนอาราบิก
คินจะเต้นตีลังกาให้ดูครับ
จ้ะ
เฮ้ยโอเคโอเคถือว่าไม่ได้ยินนะคะทุกคน
ได้ครับ
โอเคไว้เจอกันน
ไว้เจอกันครับ
บ๊ายบายครับสวัสดี
ะ บ๊าย
บุย
ครับ
บาย see ya
บุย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 
See you.
Goodbye.
บ๊ายบาย ชุบ